สวัสดีครับผม
พูดต่อเลย
ไม่พูดละ
เอา
เราเรียบร้อยชัดหนึ่ง
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่6หมดเลย Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะมีกล่องเกมนะครับแล้วก็มีกองเชียร์หลายคนนะฮะ ขออนุญาตแนะนำตัวเลยครับผมมีก๊อตครับผมส่งเสียงหน่อย
สวัสดีครับผม
ดีเจเจตูนเกมเมอร์ครับผม
สวัสดีครับ
น้องหิมะครับผม
สวัสดีครับ
410ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้มีกองเชียร์แน่นอนนะฮะเรามา unbox กันอีกแล้วนะฮะ challenge ยังไม่ทำนะฮะเดี๋ยวรอทุกอย่างลงตัวก่อนเดี๋ยวกลับมา challenge กันเหมือนเดิมครับวันนี้เรามาพิเศษนะครับกับกล่อง สุขสันต์วันเกิดปิกาจูนะครับโปเกมอน25ปีนั่นเองหยิบก่อนนี่ รอบนี้เรามาทาง Shopee นะฮะจากร้านการที่มีชื่อว่า ขอคำตอบครับผม
อะไรอ่ะ
เอาชื่อร้านอะไร
อ่ะกริดเรียบร้อย
นัดการ์ด TCG จำหน่ายการ์ดเกมนะครับอย่าลืมไปช้อปปิ้งที่ Shopee ร้านนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แปะรูปเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวถาม ประสบการณ์จากการขายตรงของก๊อตก่อน ชุดนี้มีอะไรดีครับผม
ดีทุกใบดีทุกใบ
โอเคแล้วถ้าผมเปิดจะดีตามไหม
ดีทุกใบเลยพี่ถ้าพี่เปิดอ่ะ
โอเคเดี๋ยวลองดูว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับถ้าไม่เชื่อก็
เออ
ไปกันเลยครับผม โอเคครับมาเรามาแกะกล่องกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม เกตร้านนัดการนี่ดีจริงๆครับผมอุ้ยมี bubble ด้วยเรียก bubble ว่าซองกันกระแทกครับผมอย่างดีเลย นี่ครับผมแล้วก็ promo นะครับ อีก5ใบถูกไหมแล้วก็ sleeve ด้วยปิกาจูนะฮะผมได้โอกาสนะฮะจาก DJ เจตูเกมเมอร์ให้ไป collab นะครับไปดูนะครับว่า sleeve ใส่ยังไงไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับผม
ครับ
โอเค มาแกะต่อเลยแกะได้ก่อนทุกคนให้เลือกเลยกองเชียร์
แกะสลีปก่อนเลยครับพี่
เอาแกะ sleeve มาเลยนะครับ เอาจริงปะเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
มาเอาเลยนะซองแรกไม่เกรงใจแล้ว
เฮ้ยตัวนี้เก่งมาก
ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยรีบไปนอนใช่ไหมเนี่ย
อ๋อโทษ เวลามีไม่เยอะเดี๋ยวกล้องเมมเต็ม
อ๋อใช่เหลือ
เฮ้ยโอ้โหของดีอ๋ออย่าง
ยังโอ้โหเอ้ยถ้ามาขนาดนี้ปิดคลิปเลยไหมเนี่ยเห็นไหมทุกคนอวยขนาดนี้เนี่ยมาแล้วครับผม จี้ไฟครับผมจี้ไฟ ไซคลอมครับผมมิวครับผม อีเวโทครับผมว้าวปิกาจูวีแม็กเปิดเกมด้วยน้องโตขึ้นใหญ่ยักษ์นะฮะ ตอนที่2ครับผมไม่เสียเวลาครับผมเพราะว่าเสียไปเยอะแล้ว จี้มืดครับผมจี้มืด
โอ้อนาคตมืดมนนะผม
เลซีลัมครับผม
อนาคตมืดมน
เผาเกียร์ครับไคออก้าครับโฮโอครับผม ยาวๆเลยครับผม
เฮ้ยนี่มันลองน้ำไฟนี่หว่าโอ้โหสุดยอดเลย
เฮ้ยเพิ่งเห็นอันนี้มีสี่เหลี่ยมด้วยอะไรอะ holo ป่ะเรียก holo ป่ะ
เรียกมิลเลอร์แลครับผม
อ๋อฟอยมิลเลอร์ฟอยมิลเลอร์
เอาฟอร์มิเลอร์โอเค ฟ้าผมไฟฟ้าผมมีไฟฟ้าใช้แล้วกู นี่ไงเซอร์เนียสครับผมธรรมดาคอสมอกครับผม ดีอัลก้าครับผมอ้าวสีม่วงวีว่ะซาเชียนเลยครับผม
อาเชียน
ตาเซียนฮะ
ครับผมชอบเลยเซอยากรู้ว่าตัวนี้เก่งหรือไม่นะฮะไปดูรีวิวได้ที่
กินจะผิดโกรธ
DJJ ตูนเกมเมอร์นะครับผม
ครับ
ครับผมขายเต็มที่ครับผมช่องนี้ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมดู DJJ ตูนเกมเมอร์เสร็จก็ดู6หมดเลยได้นะครับผมอุ้ยจี้จิตจี้จิต
สรุปสรุป สรุปกินนี้ออกอากาศก่อน
จี้จิตอุ้ยเซ็กลอมครับผมเซ็กลอม
อืม
คอสโมครับผม เซอร์เนียสไม่มาบ่อยว่าอุ้ยวีอีกแล้วว่ามึง สีเหลืองอ่ะ RR
ปิกาจู
ปิกาจู
ไม่กระจูเฉยๆเลยครับผม
ปิกาจูใช่
เนี่ยกูเนี่ยเฉยๆตามมาเนี่ยมาต่อไปเลยครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม นี่มาอุ้ยจี้เขียวจี้เขียวจี้พืชอ้าว
รียูเนียน
แปลงร่างเลยครับผม
รียูเนียน
นี่คือฝูงปิกาจูนะฮะกับ V Union ของเขานี่เองนะครับผม25ปี
มี25ตัว
จริงเหรอนับเลยปะ
พี่ป๊อปบอก
เอ้ยเดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวให้คนให้ทางบ้านเขาไปดูดิ ไปแล้วเก็บก่อนเฮ้ยทำไม นี่คือแค่ต้นทางเนี่ยทำไมแบบ V มันไปเยอะมากเลยเนี่ย
ดีแล้วพี่
จริงเหรอปลายทางจะเหลืออะไรวะเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
รอลุ้นแค่ว่าSR เป็นโอคิโดหรือว่าเป็นมิว
โอเค
มันมีโอกาสยังคู่วะ
อ้าวเหล็กว่ะเหล็ก
มีทั้งคู่ส่วนใหญ่จะมีทั้งคู่ครับผม
นี่ไงมาแล้ว โฮโอโฮโอ ลูเกีย ม่วงม่วงม่วง
มีคู่กันเลย
ลูนาอาร่าอันนี้เจเจบอกว่าชุดอะไรนะในคลิปอะอะไรนะลิเลีย 25ปีใช่ไหม
ลิเลีย
ดีเจ 25 ปี
ลิเลีย 25 ปี
ใช่
ตัวเท่าเดิมเลยนะหนู
โอเคครับผม
หมายถึงตัวเรียเหรอ
น้ำ
อ๋อแห้ง
ตัวพี่เอ็มอะ
อีเวลทัลครับผมเอางานวิจัยครับผมรัวๆเลยอุ้ยมาอีกแล้วอ่ะปิกาจูบินได้ว่ะ
โอเค
เรียบร้อยครับผมไม่มีมิวอย่างนี้
จริงเหรอมันการันตีขนาดนั้นเลยเหรอ
มีวีกี่ใบแล้วครับ
วีไปกี่ใบแล้วอ่ะเดี๋ยวเช็คก่อนมีอันนี้
สามใบแล้วมีสามใบแล้ว
โซกาเลโอแบบเหลี่ยมๆ
ยังเหลือสล็อตหนึ่งครับผม
ครับผม
ปกติแล้วถ้ามิวทองออกมาจะทับกับ
แต่มีวียูเนียนด้วยนะ
V Union จะทับกับสล็อต V Max ครับผม
โอเค
อ๋อ
นี่นะอันนี้นี่คือของที่เป็น V ที่ออกนะฮะแล้วก็ V Max นะฮะ อันนี้เราได้กูรูจากน้องหิมะนะฮะเปิดไปแล้วกี่บล็อกครับน้องหิมะ
ทำไมมีแต่ไฟฟ้าวะ
ไปแล้วทั้งหมด58บล็อกครับ
ครับผมอันนี้คือความจริงใช่ไหม
ว้าว
อืม
อันนี้คือล้อเล่นดีครับ58บล็อกหาจากไหน ไม่ได้หมายถึงตังเลยครับทั้งบล็อกทั้งตังเลย
อยากเก่งโปเกมอนนะฮะปรึกษาน้องหิมะได้นะครับวาร์ปไม่แจกนะฮะไปหาเอานะฮะ
ปีกเป็นไหมเนี่ย
ฉีกไม่เป็นไงเอางี้เท้าความเดิมนะขนาดคลิปเก่าๆยังเป็นกรรไกรตัดอยู่เลยม่วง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 
โมนว่าแฟรี่เท่านั้น
โซกาลิโอครับผมเดชิดามไอ้นี่มันมาบ่อยเกินนะเนี่ยกูไม่ได้ต้องการน้ำ
งั้นขอไคโอก้าครับผม
เอาเกียร์ม่วงอีกแล้วม่วง ม่วง
อ๋อไม่ใช่
รู้นะเอาไม่ใช่
คอสโมครับผมอย่าเรียกว่าคอสโมได้ไหมเรียกว่าลิเลียได้ไหม
โอเคครับ
การ์ดหักฮา
ใช่
มิวหักมิวหัก
เฮ้ยอันนี้มิวว่ะตัวแก่ยาก
ไก่ย่าง
น้ำอีกแล้วน้ำ
แกะยากเพราะตัวเองหรือเปล่าไม่ได้เพราะซอง
ลิเลีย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 อีกแล้วลิเลีย
อ่า
อีเวทัลครับผมเฮ้ยมิวมิวมิวสี่เหลี่ยม
ไอ้มิวจริงด้วยโอ้โหคุ้มเลย
เฮ้ยมิวนี้แพง
เออ
อันนี้
มิวนี้
มิวนี้มีรา
แพงกว่ามิวทองมั้งครับเฮ้ยแต่สี่เหลี่ยมได้เยอะมากเลยนะเหล็ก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 
แพง ไม่อะ
อ๋อมิวอีกแล้ว เซ็กคอมครับผมอ้าวงานวิจัยครับผมอุ้ย SR ว่ะ
โอคิโดะไง
เออว่ะ
โอคิโดะ
แล้วมันจะลุ้นทำไมวะมันไม่มี SR อยู่ใบเดียว นี่ครับผมโอคิโดะครับผมอันไหนสวยกว่าครับซ้ายขวาครับผมโอเคไม่ต้องตอบครับผมไปต่อไปเลย
ถามทำไม
ไม่ให้ตอบด้วย
อ่ะตอบหน่อยก็ได้อ่ะเผื่อคนดูเขาอยากชอบ เงียบเฉย
คุณไม่ถามใครใครจะรู้
<laughs>
โอเคอ่ะมืดมนแล้วกูเนี่ยมืดมนแล้วอ่ะโซกาเลโอครับผมดีอัลกาครับลูเกียแดงว่ะแดงโฮโอ
เขาบอกบล็อกหนึ่งมา16ซองอ่ะมาให้จี้สีละสองซองเลยจริงป่ะ
การันตีปะอ่ะเดี๋ยวเรานับหลังนอกรอบ
อ่าสุ่มครับสุ่ม
สุ่ม
น่าจะ
ผมเหรอ
นะโอเค
สีละ1 ถึง 3ใบโดยประมาณ
นึกว่าสีละสอง
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
อ่ะไฟฟ้าอีเวลทัลลิเลียโฮโอ ม่วงเซอร์เนียส
ว้าวเซอร์เนอัส
แต่ว่าอันนี้ไม่เหลี่ยม
หมายถึงนิสัยเลย
ใช่ใช่ใช่
อ้าวตรงนี้ตอบว่าอะไรอะ
ใช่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 ก็ได้เป็นนิสัยของเซอร์เนียสนะพืช
อืมเยี่ยม
อะไรวะเนี่ย
ลิเลียอีกแล้ว การอนเฮ้ยอันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนี่
ครับ
ไคออก้า
ไฮโอก้า
มาพูดเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้มาบ่อยเกินไหมเนี่ยอันนี้มาโหลหนึ่งเลยปะเนี่ยแพ็คหนึ่งมาโหลหนึ่งปะเนี่ยเยอะเกิน
ในสามซองนี้อาจจะมีมิวทองครับผมรอลุ้นเลย
ครับผม นี่อันนี้ทำนายโดยจากน้องหิมะที่เปิดไปแล้ว58บล็อกนะครับผม
อย่าหาว่าทำนายเดี๋ยวไม่ออกแล้วจะซวย
จีน้ำวิการอนมารัวเลยดิโอก้าโซกาเลโอ
ลีเลีย
ม่วง
เรีย
ลิเลียครับผมลิเลีย
ลีเลีย
ลิเลียลิเลียที่ทำนายง่ายนะ
มาทุกซอง อันนี้แกะไม่ออกอันนี้แกะยากตัว
อะไรชัวร์
ลิเลีย
มิวมิวมิว
<laughs> ลิเลีย
อ้าวมา อ้าวปิกาจูเจนแรกลิเลีย เทาเกีย ม่วงอีกแล้วอ้าว
อ้าว
เซอร์เนียสเหลี่ยมอันนี้เหลี่ยมแล้วอันนี้เหลี่ยมแล้ว
เหลี่ยมจริงคนนี้โคตรเหลี่ยม
อย่างเหลี่ยมเลย
มีคนต้องการอยู่นะฮะมีคนต้องการอยู่นะครับตอนสุดท้ายแล้วกูว่าหมดแล้วแหละหนทาง
เอาแล้วตอนนี้ผมซื้อต่อ
ซองนี้ผมซื้อต่อ
เห็นช่างศพแล้วตรงนี้แหละเออ
เดี๋ยวดูนะฮะน้องหิมะจะได้ซื้อต่อจริงหรือไม่ครับผมอเล็กวาเล็ก
ทำไมเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆวะ
ใช่ไหมคิดไป
เหรอ
เหมือนจะเป็นวีเลยนะ
เองเปล่า ลูเกีย
เหมือนจะเป็นวีเลย
นี่ไง
ม่วงม่วงว่ะ ลิเลียอันเนี้ย
ตามมาเจนต้าครับผม
เฮ้ย
เรียบร้อยแต่
ดำครับ
ตามมาเจนต้าครับผม
หมัด ซื้อต่อไหมครับซื้อต่อไหมครับซื้อต่อไหมครับ
ตามมาเซ็นต้า
แม่นเหรอแม่น
ซื้อต่อไหมครับ
ไปครับไปครับข้ามครับข้าม
<laughs> ไหนเดี๋ยวดูจี้ก่อนว่าเมื่อกี้มีคนบอกมาว่าอาจจะการันตีสีละสองหรือเปล่าเดี๋ยวนับให้ดูเลย
เมียเมียสองจริงป่ะ อยากรู้เหมือนกัน
ไม่การันตีครับชัวร์จากประสบการณ์
ประสบการณ์ 58บล็อกนะครับ
โอ้
58 บอก
ไฟฟ้า อ่าเหล็กสองละน้ำสองละม่วงม่วงหนึ่งละ น้ำสามแล้ว
นะแสดงว่าถ้าน้ำสามก็แสดงว่าไม่สองแล้วแหละ
แสดงว่าต้องเป็นคนแข็งแรงเลยนะครับเนี่ยสามน้ำเลยทีเดียว
อะไรวะ
หมายถึงน้ำอะไรครับดื่มน้ำเยอะสุขภาพดีใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวแยกก่อนรู้จะจี้สีสวยมากเลยอ่ะ
เกินละเกินละ
อะไรหนึ่งอ่ะหมัดหนึ่งแน่เลยใช่ป่ะหมัดหนึ่งไฟ
เออโอ้เกือบอีกนิดเดียวเอง
โอเค ใครชอบสีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเราขายให้คุณในราคาพิเศษนะคอมเมนต์มานะครับผม
อะไรครับเนี่ย
สีชมพูขอสีชมพูครับ
ของไทยไปแล้ว
สีชมพูเหรอมีป่ะ30ปีก็ได้รุ่นใหม่30ปี
โอเคไว้เจอกันในอีก25ปีข้างหน้า
อ่ะอีก5 ปีไม่ใช่เหรอนี่25บวก5ก็ได้30ดิจะบวกอีก25ได้ไงวะ
5 ปีโว้ย
30มันไม่ดังอะเดี๋ยวขอครบรอบ50ปีแล้วกัน
โอเคมา
อืม
หวังว่า
ต่อไปทุกคนรอคอยแล้ว
เป็น เป็นลุงหิมะพอดี
คนเราจะครบ50 แบบนะไม่ใช่มีแค่ 46
โปรโม 5 ใบนะฮะ
อันนี้ไม่กันไกลไม่ไหวมั้งไงอันเนี้ย
ต้องกันไกลใช่ไหม
<laughs> หรือพี่จะฉีกอะ
ไม่ดีกว่าไม่รับประกันตัวเอง
ดูจากซองไอ้25ปีเมื่อกี้ฉีกแล้วแบบสิ้นหวังมาก
กันไกลเลยครับ
เออกันไกลเถอะ
ไกลครับ
โดนการ์ดหาเลย
เฮ้ยโดนจริงว่ะ
เฮ้ยแบ็กกี้ว่ะ
เดี๋ยว
ยัง
อ่ะขายตัดอยู่ถามทุกคนอะไรแพงจะได้ลุ้นกัน
การโปเกมอนแพง
แบ็ก
ขอบคุณนะครับก็แพงหลายใบหลายถ้าพูดอย่างนั้นนะ
อ้าว จบละ แบ็กกี้กับปลาทองว่ะ
แบ็กกี้ปลาทองอยากเลี้ยงปลาทองก็ใช้ซากุระ
เออ
แบ็กกี้พาทองแบ็กไวท์ครับผมแล้วก็
แบ็คไวท์คืออะไรอ่ะอ๋อไอ
คาปูเลต
เลชิลัมเซ
เปิดมาเป็นมิวทองทำไงเนี่ย
เอออะไรอีกอ่ะหมดแล้วป่ะ
มิวทู EX เรควาซ่าเมกาบลาบลาบลาครับผม
โอเคมาไปเลยอันแรกไม่ต้องรอแล้ว
ไม่ต้องพูดอะไรกัน
เรียบร้อยเอาเดนดอร์ไปก่อนหนึ่งตัว
ความก่อน นี่ไงเปิดแล้วนะ
เฮ้ยเคดอเหรอเคดอเหรอเคดอว่ะเคดอ
เปิดแล้วนะฮะ
เปิดเปิดเปิด
เปิดนี่ไงอะไรเนี่ยฝ่ายบริหาร
ปังปัง
เฮ้ยโอ้เรียบร้อย
แก๊งล็อกเก็ต โอ้ยทำไมทุกคนเงียบอ่ะโอเครู้เลย
การ์ดดีครับเงียบไปว่าการ์ดดีครับผม
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่คำตอบเหลือ3 นาทีนะ
เฮ้ยสักๆว่ะสักๆว่ะ
ต่อปีครับผมปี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 
พี่เลยเหรอครับ
ปีเฉยเลย
โอ้
ต่อไปครับผม เลชิดำครับผม
เฮ้ยโอ้โห
มาแล้วครับผม
เฮ้ยโห
ของดี
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
สวยเลยก็หนึ่งหน่วยละ
ต่อไปก็เซ็ก
ต่อไป
500
คอมเลยต่อไปเซ็กคอมเลย
นี่ไงเบลดอครับ
นี่ไงเน็ต
เคโด
ผมเลเวล 45 ด้วยตายแล้วอยู่ที่สุดท้ายแล้ว
ดอง
จบไหมเซอร์ไนท์ EX
อียเจอไหนโอ้น่ารัก
เจอไนท์
ครับผม
ดื้อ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 
นั่นมันไททานิกปะ
คุ้มเลยคุ้มเลย
โอเค และนี่ คือ6หมดเลย Channel ครับผมปรบมือหน่อยครับผมปรบมือหน่อย
เฮ้ยคุณต้องกลางกลางก่อนถึงไม่ได้เลยบ้างเนี่ยโอ้
อ๋อเออว่ะอ๋อเวลาไม่พอกลัวไม่พอเราจะรีบทำแบบเร็วนะครับผม วันนี้รีวิวครับผมรีวิวนะรีวิวครับผมเอาแค่ V นะเอาแค่ V นะ
ไอ้ไม่ใช่บีอยู่เนี่ย
อันนี้ S ให้เขาเถอะ
อ้าวมีเอาตัวเดียวเองเหรอ
อุ้ยใช่ก็มี V Union อันหนึ่ง
อ๋อ เหลือซาเชียนทั้งหมดป่ะเอาหมดละ
เอาซาชิอยู่นี่อ่ะหมดแล้ววันนี้ลองมาด้วย16ซองนะอาจจะไม่เยอะเท่า30ซองถูกไหม แต่ว่าก็ มี
อ๋อปิกาจูบินขึ้นไปประกอบเฉย
มีสุขและมีทุกข์ครับผม
อ๋อเละละเละละ ไม่เห็นมันเลย
เลยอันไหนอ่ะ
ข้างบนอ่ะ
อ๋อโอเคอ่ะ
ไอ้โบโมเลยลงมาเออลงมา
โอเคอ่ะประมาณนี้เนื่องจากสเปซไม่พอนะครับเราจะประมาณนี้กันทุกคนว่าไงครับผม
เกลือไงโหไม่มาถาม
ผมว่า อ้าว
โอเคครับผมชัดเจนแล้วเกลือหนึ่งเกลือหนึ่งอ่ะเกลือสองไหมครับเกลือสองไหมครับ
ไม่เกลือไม่เกลือได้ซาเชียนซามาเซนต้าไม่เกลือโอ้
อ่ะโอเคคราวนี้แหละดีเจเจตูนเกมเมอร์ตัดสินครับผมอ๋อมีพี่ป๊อปด้วยอ่ะดีเจเจตูนเกมเมอร์ตัดสินก่อน
ให้ได้ครับผม
ใช้ได้ครับผมอ่ะพี่ป๊อปครับผมเปิดไมค์หน่อยพี่ป๊อป โอเค เราอยู่ใน
หรือว่า
พี่ป๊อปตอบว่าเกลือครับ
ถือว่าเป็นคำตอบที่ดี
โอเคเป็นคำตอบที่ดีนะครับผมแสดงว่าอันนี้เราก็ ผมว่าไปรอบล็อกใหม่ดีกว่าครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ
Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้แก๊ง เอมมี่จัง and the gang นะฮะ ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสด
เอา
ีครับ
สวัสดีครับ
หวัดดีดิหวัดดีดิเขารออยู่หวัดดีดิ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ